สวัสดีครับเพื่อนๆกินข้าวเด้อครับแล้วทานข้าวนะครับอาหารเกาหลีกันเนี่ย มีหมูมีปลาครับหมูปลาครับผม นี่ก็ใส่หมูกับแกงกะหรี่ครับใส่ขมิ้นนะครับบนเราแกงใส่ขมิ้นนะเนาะ มีแครอทมี หัวอะไรมันครับมันครับ แล้วก็วันนี้ก็มี ซินจี้ ก็มี ถั่วด้วยครับถั่วด้วยให้ดูด้วยครับเด้อถั่วแล้ว นี่ให้ดูใส่แล้ว สดนะครับแล้ว เนี่ยเขาได้ใส่งาด้วยครับ นี่ก็มีงาครับ งาเหมือนกันใส่งาเหมือนกันทุกอย่างใส่งานี่ก็ใส่งางาขาวครับใส่งาขาวทั้งนั้นเลยครับใส่งา นี่ก็ใส่งาขาวครับเกาหลีใส่งาดีครับ อาหารใส่งา เขาจะมีงาขาวเม็ดขาวๆใส่ด้วยครับผม เนาะ มาเลยครับเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันเกาหลีครับ แซ่บๆเพื่อนเขากินอิ่มแล้วเขากินเร็วผมกินช้าผมกินหลังครับ อาหารเกาหลีใส่ผงกะหรี่ครับ แต่คนไทยชอบกินมากแบบนี้ผมชอบกินแบบนี้ผมว่าสดอร่อยแต่ว่าเพื่อนบางคนก็คิ้วก็ไม่กินผมชอบกิน พวกอาหารเนี่ยอะไร อาหารพวกมาเลหรือว่าอาหารไทยผมกินได้ครับแซ่บผมว่าแซ่บนะ แซ่บแกงกะหรี่ครับ พริกก็มีพริกผัดพริกด้วยครับ ครับ แล้วไม่ใส่มีผักห่อ หมูก็ไก่เยอะครับ เริ่มยังไงอ่ะ นี่น้ำต้มครับน้ำซุป สลายทะเลครับ ใส่เนื้อครับ ใส่เนื้อ เนื้อมันครับ แซ่บอยู่ กำลังหิวหิวแล้วเนาะ ไม่ได้ทำอาหารหรอก อาหารเกาหลีนี่แหละแซ่บอยู่ ไปนั่งร้านอาหารเนี่ยโอ้ยังอร่อยกับแซ่บใจเลยอาหารเกาหลีก็กินนี่แหละคนเกาหลีก็กินนี่ครับ นายจ้างไปเขาแก่แล้ว เข้าไปกินข้างนอกครับกินด้านนอก กินร้านเดียวกันนี่แหละ แต่เขาไปกินอยู่หน่อย เสือแบบ มันจะออกค่อยใส่ หวานหวานด้วยครับอ่อนหวานด้วย ชอบทาน กับคน กัมพูชาเนาะชอบทานเหมือนกันนะผม น้องเขาไม่ค่อยกินกันหรอก มีแต่ผมกิน มีถั่วมีผักกาดคัด จิมชี่ อ๋อ นี่แมวด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลูกเอ้ย ให้กินเหมือนเดิมมันแหละ จิมชี่ครับ อันนี้ เขาพัดมาแล้วนะมันจะออกหวานๆหน่อย ไม่มีทิ้งครับ ไปเสียทำนั้นก็เอามาต้มอะไรกินคือเก่า ได้เกาหลีคือจิมจิเป็นหลักเลยผักสมบ้านเฮานี่แหละครับ จะหวานหวาน โอ้แซ่บ กำลังหิวข้าวเลย ตอนเช้าผมจะไม่กินข้าวเช้าอ่ะมันกินตอนเที่ยงเวลาเดียว ตอนเช้าไป แก้วนึง แล้วก็ตอน 10 โมงเช้าอีกแก้วนะครับ หาไม่เสียหอ นี่อะไรรู้ไหม พัดทงหงอกบางเขาเนี่ยนะ อ๋อในพัดทงหงอกนี่มันจะใส่มีงาดำด้วยครับมีงาดำด้วยปนด้วย เขากินพวกกันเนื้ออะไรพวกนั้นพวกจิมจีกับหัวนงหัวเนื้อกินดีครับเกาหลี แล้วก็เด้อแสบๆเด้อหอยเด้อถั่วเด้อคำใหญ่ด้วยเนาะ สลายทะเลเขาก็ให้มาให้กินแทบทุกวัน เขามีน้ำซุปให้ทุกวันครับทุกวันเลย กินปลาน้ำแน่เนาะปลาจะหน่อยใจแล้วโอ้มาไม่กินปลาเนาะ ไม่รู้แหละ กินน้ำแน่ปลาก็ได้ ปลาพวกเนี้ย ปลาตะเพ็ดพวกนี้นะเนี่ย กินหมดปีก็กินทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนมีมากินตลอดกับปลาอย่างแบบเนี้ย ก็อร่อยอยู่เลยครับ แซ่บอยู่ น้ำปลาขาวบ้านเราอะผมอ่ะ ปลาไข่เยอะ เจ้าหนึ่งนะให้น้อยก็เลยเป็นร้านใหม่เจ้าเนี่ยให้เยอะครับกับเขาเยอะเอ๊ะไม่ว่าเยอะเข้ามาเยอะมากครับ มีถั่วด้วย ผมคนไทยใส่ช้อนนะ แต่ก็ที่ใช้ตะเกียบตักกินเขาจะใช้ตะเกียบจับกินครับเขาจะใช้ตะเกียบอย่างเดียว ส่วนเอาใช้ตะเกียบอย่างเดียวเลยครับ ไอ้เกี๊ยวเพี้ยนั่นแหละ กินแบบสูตรเกาหลีกินแบบ เขาใช้ตะเกียบเป็นหลัก ก็ใช้แล้วช้อนให้ตักเลยช้อนเนี่ย โอ้โหนี่แสบเลยครับโอ้ย แสบขนาดเลยนะ ว่าผมเนี่ยแสบอย่างนี้แหละแต่คนอื่นจะไม่รู้นะแต่ผมแสบอยู่ กินนะห่อแล้วแหละห่อแบบเปียก แซ่บ อันนี้เขาเกียงใส่ หมูครับหมู เป็นหมูเลย แซ่บ ผัดต้มไม่มี แน่นอน เราเทียมน้ำกันนะครับพี่น้องนะ แซ่บอยู่ อาจจะตำบกมุงเนาะตำสมเนาะคนไทยผมตำสมนะ ตำเป็นไรผมก็ไม่ไหวลงให้กินถึงให้ตำเพชร กินเพชรปูเขาก็ไม่ได้ ครับ แกงกะหรี่แซ่บผมว่าครับ เคยใส่แครอทแครอทโดยผสมแบบรวมมิตรนะ มันก็จะมีใส่อะไร มีฟักทอง มีฟักทองอ่อนแล้วก็ ว่า มันฝรั่งไหม มันฝรั่ง เนี่ยประมาณ3อย่างเท่านั้นนะ ไปดูเลย ผักกันรวมทำแกงรวมไปไหมครับ อร่อยก็เนี่ยผมว่าแซ่บ เอาผม ใส่หมูได้ใส่หมูได้ที่อร่อยๆผม คนทำงานต่างแดนเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายผม ละมาลาเงินวอนเกาหลี เก็บเงินเนี่ยเราแกยังเบิดเลยพูน สารมันแตก ตักไงกันหมดมันแตกเลยไปครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจ คนทำงานต่างแดนเกาหลีใต้ด้วยครับเด้อช่องคณิศร โคราชนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเนาะ คนล่าเงินวอนนะครับล่าเงินวอนเกาหลี มาดูผมว่าผมจะแต่ละวันผมทำงานอะไรทำอะไรกินอะไรนะครับเนาะ มากินมาเที่ยว มากินมาเที่ยว ไปกับผมด้วยนะ มันเรือคือแบบเรือเนาะ กินน้ำไปเยอะ คลิปนี้ก็ สำหรับไปเขียนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ คนทำงานเกาหลีเกาหลีครับ สวัสดีครับ ลาเงินวอนนะครับเนาะ เป็นกำลังใจได้เด้อ